สวัสดีค่ะ ดิฉันศาสนาจารย์ดรทิวาพร ราชรักษ์ ผู้ช่วยคณบดีฝ่ายพัฒนานักศึกษา คณะคริสตศาสนศาสตร์ มหาวิทยาลัยคริสเตียน ก็อยากจะหนุนใจเชิญชวนให้กำลังใจ แล้วก็ท้าทายสำหรับคนหนุ่มสาว แล้วก็ผู้ที่ปรารถนาจะเป็นผู้รับใช้ของพระเจ้า ทางสถาบันของเรามีความพร้อมทางด้านวิชาการและไม่เพียงเท่านั้นนะคะ ทางสถาบันเองได้มีความพร้อมในการที่จะฝึกฝนวินัยชีวิตของผู้ที่จะเข้ามาเป็นผู้รับใช้ของพระเจ้า ทางสถาบันของเราค่ะ เรามีคู่มือระเบียบชีวิตนักศึกษาในการใช้ชีวิตอยู่ในสถาบัน แล้วก็การใช้ชีวิตอยู่กับร่วมกับผู้อื่น แน่นอนค่ะว่าหลักการที่ทางสถาบันของเรามี ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการปกครองตัวเอง การริเริ่มด้วยตนเอง หรือการให้เกียรติกับตนเอง ทั้งสามหลักการนี้เป็นการฝึกฝนชีวิตของนักศึกษานะคะ เรื่องของการพัฒนาชีวิต ด้านของการประพฤติ ด้านวินัยต่างๆ การใช้คำพูด มนุษยสัมพันธ์ การเคารพ และการให้เกียรติกับผู้อื่น และที่สำคัญที่สุดก็คือความรับผิดชอบที่เราเองได้รับการมอบหมายเรื่องของการงานต่างๆ ทั้งเรื่องของการเรียนและวินัยชีวิตในสถาบัน ความซื่อสัตย์ การฝึกฝน ด้านของการอธิษฐาน การนมัสการ และผู้ที่มาศึกษาที่นี่นะคะ ชีวิตประจำวันในวันจันทร์ถึงวันศุกร์ค่ะ ตื่นแต่เช้ามา เราเริ่มต้นในการนมัสการพระเจ้าด้วยกัน และมีโอกาสได้ฝึกฝนในการแบ่งปันในการเป็นผู้นำและมากกว่านั้นค่ะ เรามีโอกาสได้เรียนรู้เรื่องของการถ่อมใจ การรับใช้ซึ่งกันและกัน เรามีโอกาสได้ทำความสะอาดในสถาบันของเรานะคะ มีโอกาสได้ร่วมกันที่จะให้สถาบันได้สะอาดและอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข เรียนรู้เรื่องของความถ่อมใจ และก็การรับผิดชอบ หลังจากการเรียนรู้เสร็จนะคะ ในตอนเที่ยงเราก็มีการนมัสการแน่นอนค่ะว่าเมื่อเราอยู่ในสถาบันพระคริสตธรรม เรามีโอกาสได้ใกล้ชิดพระเจ้า ฝึกฝนในการนมัสการ ในการรับใช้พระเจ้าด้านดนตรี ด้านการเทศนา ด้านการเป็นผู้นำนมัสการ และในตอนเย็นนะคะ ไม่เพียงแต่สถาบันของเราดูแลด้านร่างกาย จิตใจ จิตวิญญาณ ตอนเย็นเรามีการออกกำลังกายนะคะ นักศึกษาที่ทุกคนมีโอกาสได้ออกกำลังกาย เรามีสนามฟุตบอล เรามีสนามบาสนักศึกษาสามารถเตะตะกร้อก็ได้ เล่นวอลเลย์บอล แล้วก็เรามีแอโรบิก เรามีเครื่องออกกำลังกายมากมายที่จะส่งเสริมให้นักศึกษามีสุขภาพที่แข็งแรง ทั้งฝ่ายร่างกาย จิตใจก็แจ่มใสนะคะ จิตวิญญาณก็เติบโตขึ้นกับพระเจ้า และมากกว่านั้นค่ะ วันเสาร์อาทิตย์นะคะ เราก็มีโอกาสได้ให้นักศึกษาเนี่ยออกไปฝึกปฏิบัติงานตามคริสตจักรต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นทั้งในเมืองคริสตจักรเล็กคริสตจักรใหญ่ เพื่อจะฝึกฝนตัวเองในการปฏิบัติรับใช้พระเจ้า พร้อมที่จะออกไปเป็นผู้รับใช้พระเจ้าอย่างมืออาชีพ ฉะนั้นวันนี้ค่ะ ถ้าท่านเองเป็นคนหนึ่งที่พระเจ้าเรียกท่าน ขอให้ท่านได้ฟังเสียงของพระเจ้า ถวายตัวของท่านแด่องค์พระผู้เป็นเจ้า ถวายชีวิต ถวายหัวใจเพื่อองค์พระผู้เป็นเจ้า เพราะว่าของขวัญที่ดีที่สุดที่เราจะมอบให้กับพระเจ้าได้ ก็คือตัวของเราเอง ฉะนั้นขอเชิญชวนและหนุนใจที่จะถวายตัวมาปฏิบัติรับใช้พระเจ้า และมาเจอกันที่สถาบันพระคริสตธรรมแห่งนี้นะคะ พระเจ้าอวยพรค่ะ